ใหม่ดาวิกาโพสต์ไม่รับพลังงานลบ ฟาดแรงหยุดเถอะมันไม่มีประโยชน์ นางเอกสาวพันล้านที่ช่วงนี้เจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์บั่นทอนสภาพจิตใจทางด้านลบกระหน่ำจนทำให้เธอเองต้องโพสต์ข้อความระบายความในใจผ่านโซเชียลอยู่บ่อยๆสำหรับใหม่ดาวิกาโฮเน่ดาราสาวสวยที่มีหุ่นบ้างรางเล็กเป็นเอกลักษณ์จนเป็นกระแสดราม่าอยู่ในช่วงนี้ล่าสุดใหม่ดาวิกาได้ออกมาโพสต์เผยวิธีรับมือกับพลังงานลบจนทำให้สภาพจิตใจตัวเองดีขึ้นมาได้โดยเขียนข้อความไว้ว่าแค่ไม่อ่านไม่รับพลังลบมันช่วยได้เยอะมากจริงๆเราว่าสังคมมันโหดร้ายแต่สังคมดีๆคนดีๆมันมีอยู่จริงนะเราบอกตัวเองว่าอย่าหมดหวังมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกรับอะไรหรือเลือกที่จะเอาตัวเองไปอยู่ตรงไหนใครที่เอาแต่พ่นสิ่งไม่ดีใส่คนอื่นหยุดเถอะมันไม่มีประโยชน์ต่อใครเลยจริงๆท่ามกลางชาวเน็ตบรรดาแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจพลังบวกให้เธอเป็นจำนวนมากค่ะ